ครั้งแรกในประเทศไทย ประสบความสำเร็จ เครื่องบินขับไล่กองทัพอากาศ ทดสอบขึ้นลงบนถนนทางหลวงตามยุทธศาสตร์ ชาวบ้านตื่นเต้น แห่ดูจำนวนมาก กองทัพอากาศทดสอบขีดความสามารถเครื่องบินขับไล่โจมตีกริพเพนแบบบินลงและบินขึ้น บนถนนหลวงหมายเลข 4287 ในพื้นที่จังหวัดสงขลาตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศ โดยมีพลอากาศเอก พันธ์ภักดี พัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ นายทหารระดับสูงของกองทัพอากาศ พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และหัวหน้าส่วนราชการ ในพื้นที่ร่วมสังเกตการณ์ท่ามกลางชาวบ้านจำนวนมาก ที่มาร่วมดูการขึ้นลงจอดในครั้งนี้อย่างตื่นเต้น โดยการทดสอบครั้งนี้กำหนดรูปแบบ 2 เที่ยวบิน โดยเที่ยวบินแรกลงถนนและเติมเชื้อเพลิง พร้อมติดตั้งอาวุธ และเที่ยวบินที่ 2 วิ่งขึ้น เพื่อปฏิบัติภารกิจ โดยใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนทดสอบจริงบนถนนหลวง หมายเลข 4287 เบื้องต้น ผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ที่สามารถขึ้นลงบนถนนได้ หากเกิดเหตุสนามบินถูกทำลาย ส่วนรอบที่ 3 เป็นการบินโชว์ เพื่อให้ประชาชนและทหารได้ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึก กับภารกิจสำคัญครั้งประวัติศาสตร์ โดยกองทัพอากาศทดสอบการบินขึ้นลงบนถนนหลวงครั้งแรก ของเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบกริพเพนบริเวณถนนหลวงหมายเลข 4287 ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ มีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อทดสอบขีดความสามารถเครื่องบินขับไล่กริพเพนเรื่องความอ่อนตัวในการวางกำลัง และการปฏิบัติภารกิจในทุกสนามบินและพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทั่วประเทศ รวมทั้งเตรียมความพร้อมปฏิบัติภารกิจ โดยไม่ใช้สนามบินกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อสนามบินถูกโจมตี ให้เป็นไปด้วยความปลอดภัย และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ในการวางกำลังการทดสอบครั้งนี้ กองทัพอากาศเลือกใช้ถนนทางหลวงหมายเลข 4287 อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จากตัวเลือก 7 เส้นทางทั่วประเทศ เนื่องจากผลการสำรวจและตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เทคนิคกองทัพอากาศ และเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง พบว่าสภาพทางกายภาพของถนนหมายเลข 4287 มีลักษณะเป็นทางตรง และมีความยาวต่อเนื่อง สามารถรองรับการขึ้นลงของเครื่องบินขับไล่ได้ ซึ่งการทดสอบได้ดำเนินการตามขั้นตอนด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวด กำหนดรูปแบบการทดสอบ 2 เที่ยวบิน โดยเที่ยวบินแรกลงถนนและเติมเชื้อเพลิง พร้อมติดตั้งอาวุธ และเที่ยวบินที่ 2 วิ่งขึ้น เพื่อปฏิบัติภารกิจ ใช้เวลาทดสอบทั้งหมด 1 ชั่วโมง ซึ่งเครื่องบินขับไล่กริพเพนใช้ระยะทางวิ่งสั้นมาก เพียง 700-800 เมตร นับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการปฏิบัติภารกิจ ผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน ถือเป็นบททดสอบสำคัญหลายมิติ ทั้งการทดสอบความพร้อมอากาศยาน ต่อการตอบสนองภารกิจ ที่ต้องรวดเร็วทันเวลา และมีประสิทธิภาพ ทดสอบขีดความสามารถของนักบิน ในด้านทักษะ ความรู้ และการฝึกตามมาตรฐานที่กำหนด เพื่อให้เกิดความมั่นใจและความปลอดภัยสูงสุด